ดีพี่น้องครับดอกแรกแหกหมานครับของเสาร์วันที่ อะไรละมือนี่ สิบหกครับ เก็บเห็ดถ่าน เห็ดถ่านหนาแรง ออกที่มีเหี่ยวเลยพี่น้อง เห็ดถ่านเห็ดถ่านนะครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนเด้อครับ พากันมาเก็บเห็ดถ่านกับบ่าวโตครับบ่าวโตอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับ เห็ดถ่าน โอ้ดอกสวยๆเลยครับ นี่ ได้ไปหนึ่งแล้วพี่น้องได้ไปหนึ่งแล้ว นี่ หนึ่งดอกครับ เห็ดถ่านหน้าแรงครับ เออเห็ดนางแหล่นางแหล่นางลำพี่น้องโอ้ดอกงามอยู่ครับ นี่ดอกนึงครับพี่น้องครับ เห็ดถ่านเห็ดถ่านเห็ดถ่าน เห็ดถ่าน นี่ ดอกเป็นสีดำๆหนึ่งแซ่บเลยครับพี่น้องครับ วาด โอ้พี่น้องครับ พี่พี่ วาด อุ้ยดอกนี่ มาพี่น้อง หนึ่งดอกสองดอกสามดอกเบิ่งบ่คักกับบ่ฮู้เด้ครับพี่น้องว่าเป็นเห็ดถ่าน เฮ้ย นี่แหละครับเห็ดหนาแรง หนึ่งแซ่บสุดๆเลยเลยครับ นี่ ว้าว นั่น ดอกงามๆเลยบ่ต้องตัดขาหญ้าพี่น้อง นี่ ไปแช่น้ำอุ่นล้างเกลือเอ้ยดอกนี่พี่น้อง พูดนะ โอ้ย เห็ดถ่านหนาแรงพี่น้องครับ ให้ดินสิเปิดหาอะไรเด้ครับ ดอกมันหน่อยที่มันเกิด โอ้ย ป้าดพี่พี่พี่ พี่ดอกนึงครับแม่แม่ครับ พี่น้อง เอาตัวย่างไปใส่ละอุ้ยดอกนี่ งามเท่ลา นางฟ้ากะบ่ท้อ ล้างดีๆหนึ่งใส่เกลือเศร้าเกลือพี่น้อง ตำแก้วสมๆขึ้นว้ายสุดยอดครับพี่น้อง น้ำลายแตกพัวๆพี่ดอกนึงครับ นี่ โอ้ย นะครับ งามๆเลยครับ นี่ พี่น้องครับ โอ้ยดอกนี่ มางามเลยพี่น้อง มือนี้เป็นมือที่โชคดีนะครับขอให้พี่น้องได้ มีแต่โชคแล้วล่ะมีโชคมีลาภครับพี่น้องครับ เบิ่งเลยเบิ่งเลย หาเบิ่งบ่คักก็บ่เห็นเลยพี่น้องครับ บ่าวโตย่างกายไปทางไหนมื้อนี้ ไปข้างหน้าบ่าวดินนั่นล่ะครับ นี่ นี่แม่ครับ แม่ เอฟ ซี ครับโอ้ยดอกมะงามแท้แม่แม่ครับ พี่ดอกนึงครับ โอ้ยคิดว่าหนาแรงเฮ็ดจังได๋มาลักออกพี่น้อง มันดอกตุ้มๆสวยๆเลยครับ โอ้ย มีการมีงานอยากได้หมอลองหมอลำก็เอิ้น บ่าวดินไป กับทีมงานไปลองไปลำนี่เด้อแม่เด้อ นี่ครับ คิดฮอดแม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อครับเด้อ น่ะ เบิ่งบ่คักบ่เห็นเด้ครับนี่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  นี่นี่ เบิ่งแน่ ดอกตุ้มๆเลยพุ่นน้องพุ่นน่ะ ขาตันๆครับ เพิ่นเพิ่งออก เพิ่งดันดินขึ้นมาครับ อืมมาเลยพี่น้อง นี่ครับ เห็ดถ่านเห็ดถ่าน อ้าวนี่บ่แม่นบ่นี่ แม่นอยู่ตัวละโอ้ยสองดอก สองดอกสองดอก นี่ สองดอกสวยๆเลยครับ แถวนี้บ่มีบ่ ที่ต้องเห็ดเงาะปังซาเป็นเกงอยู่นี่ อืม ป๊าด ดอกนี่ครับ ปุ่นน่ะ โอ้ย สวยงามเลยครับ อืมพี่ เบิ่งบ่คักบ่เห็นเด้พี่น้องเฮ็ดถ่านนี่ ฤดูนี่เพิ่นแฮงหายากครับเพราะว่า อืมแม่งไม่เข้าปาก อืมกินซะเลยนี่ เนื้อก็หม่ำเลย เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นสีคล้ายๆกันกับใบตองครับพี่น้องผม เบิ่งดอกน้อยๆเพิ่น กำลังขึ้นพี่น้อง อืมเบิ่งเลยครับพี่น้องผม ดงเฮ็ดถ่านคักๆตัวนี้ หน้าแล้งหน้าอะไรมันก็ออก บ่คิดว่าเฮ็ดสิออกหน้าแล้งปีนี้พี่น้องผม ลากออกให้เห็นอยู่ครับ บ่าวดินกำลังย่างนำก้นบ่าวโตไปครับ บ่าวโตไปต่อหน้าผมครับ ดูน้ำกันอีกครับ ดอกหนึ่งบานแล้ว โอ้บานตีกีบขาวๆอยู่ครับ บานกันยังกีบงามๆอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้เท่าดอกเห็ดหนานี่มันเป็นจังซี่แหละ
ที่นายเห็นเนาะเฮ็ดด่านเนาะ
แม่ดินมันแห้ง
นี่ครับเห็ดแล่ลังแล่ลังลำ
บาวโตครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> มาหาเห็ด
ครับไปดีจะมาหอนหลาย
สวัสดีครับ
มาหอนน้ำกลนเพิ่นได้หลายเติบ
คนละจุดคนละจุดครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องใบตองคือตุนตูน โอ้ เห็ดถ่านสองดอกพี่น้อง สองดอกครับ เห็นตูนผู้วู้ขึ้นเลย อันนี้ก็ตูนตูนอีกแล้ว นี่ สองครับ สองดอก แม่นว่าพี่น้องแม่นว่า นี่ก็แม่นครับ
มันหมุนขึ้นมาครับพี่น้อง
ดันดินขึ้นเลยพี่น้องงามเลย
ไม่สวย
นี่เบ้าโตยางกายเมื่อกี้นี่ครับ
ถึงดินแล้วมันเป็นอยู่ตรงนี้
เบ้าโตยางกายครับโอ้ยสองดอกงามๆเลยพี่น้อง
เฮ็ดเลยครับ
เห็ดถ่านเบ้าโต เห็ดถ่าน
เฮ็ดเลย
เห็ดถ่าน
ทำเห็นมันเห็นเห็นอะไรนี่
นี่ เห็ดหนาแรงก็ตั้งสิละครับมีดอกนึงครับพี่น้อง โอ้ยดอกตุ่มๆเลยครับ สองดอก
เป็นเหมือนอยู่เลย ไม่ต่อครับไม่ต่อไม่เหมือนกันมาละมึง
แม่นบ่ แม่นพี่น้อง ใบตองตุนๆโอ้ยดอกนี้งามๆเถอะพี่น้อง
ว่าอีกครับว่า
นี่
บางอย่าง
ดอกสวยๆเลยครับ ดันใบตองขึ้นมา แม่นบ่นี่โอ้
มันเห็นอยู่บ่มันคือบ่เห็น
ย นี่ นี่นี่ครับ สองดอก เพิ่นก็ยังออกให้เรากินอยู่พี่น้อง ครับ เฮ็ดหยังนี่เนาะ เฮ็ดนางแหล่
เข่าสองดอก
เฮ็ดนางแหล่ นี่ดูสองดอกสามดอก นี่ นี่ เฮ็ดนางแหล่ก็อยากออกเฮ็ดนางแหล่ ดินเพิ่นซุ่มพี่น้องนั่นมองนี่ ดินซุ่มเฮ็ดก็อยากออกครับเอ้ยเฮ็ดเขือกแตงดอกนี่พี่น้อง ว่าไง แตกมาหญ้า นะครับ ลากเสือแต่มันเพิ่นอยากออกครับดิน ขนาดดินแห้งเพิ่นยังออกให้เราได้กินอยู่ครับพี่น้องผม อืมพี่น้อง เฮ็ดนางแหล่ดอกนี่ สีมันงามแท้ โอ้ยเฮ็ดหน้านี่บ่อมน้ำเด้อพี่น้องพวกนี้ แกงให้สู่ให้แซ่บเลยล่ะ สีสดสวยงามตามท้องเรื่อง เฮ็ดนางแหล่ พี่น้อง อะไรเนี่ย ใบไม้ปิดอยู่ ว้าวเห็ดถ่าน นี่ดอกนึงครับพี่น้อง
อีหยังตื่นตูนเลยนี่
สวดตุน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 
ลง
ตุนแล้วก็ตุนผู้วู พี่น้อง
โอ้ยเงิน อ๋อไปไกลแบบนี้
แม่นเบิดตัวนี้
นี่ครับ โอ้ยเถ่ากันนี่
ดอกน้อยดอกใหญ่
บ่เอา
หน้านี้เอาเบิดครับ
ดอกบ่เถ่า
ว้าพี่น้อง
เกิดอย่างนี้ครับพี่น้องออกอาจจะยังไม่ต้นดินพอเออเป็นไป
เพิ่นหนาแรงก็ตั้งสิละ
โอเค ดี
แม่นบ่นี่แน่
ที่มันเหมือนกันยังไงมันเป็น
เห็นแต่ใบตอง อู้ยพี่น้องพี่น้อง
โอ้ยออกมาทางนี้ดิ
เออ นี่
ทานตีนต่ำนี่ให้ทานบอกครับพี่น้อง ครับเดี๋ยว พี่น้องเบิ่งนี่ทานข้างให้ได้พอมันยังไม่ทำไปเฮ็ดเด้อ
เออพี่น้อง
มาโลกของเอ้ยของตะโก
นี่ เฮ็ดนานี่
ดอกคือสิบ่งามบ่ได้ใช่ปะ ดอกอันนั่งอันนี้ครับต้มจำเจียวโอ้ทานครับ
ดอกเพิ่นก็สิบ่ ปานหน้าฝนนะครับแต่ว่าดอกเพิ่นก็งามอยู่ครับ
ดอกเพชรย่ำแรงกันไปซ้ำนี่ครับ
หน้าแล้งนี่ ออกซ้ำนี่ถือว่าดีเติบแล้วบ่าวตัว
โอ้สุดยอดครับ
นี่พี่น้อง นี่ไง
กินแล้วขาบย้อนผมเด้อครับพี่น้อง
เพิ่นบ่อมน้ำแซ่บเด้เฮ็ดหน้านี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ไงพี่น้อง นั่งแหล่นั่งแหล่นั่งลำเห็ดข้าวกำกินแสบกินนัว นั่งแหล่นั่งแหล่นั่งลำ นั่น ลองตัดขาอย่างดอกครับเห็ดฤดูนี้ ขามันเอาออกง่ายๆครับพี่น้องผม มีดอกนึงพี่น้อง บานเลยเปิงเสืองเลยครับ แป้งครับ สวยๆเลยครับ นั่งแรกครับ อืมดอกสดๆเลยพี่น้อง มองได้เป็นซุ่มดอกมันก็สิสดดีครับ นั่งแหล่ครับ โอ้ยครับ พี่น้อง นี่ กองกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนี่ครับ เป็นเงาๆเลยพี่น้องผม หนึ่งเฮสุให้แสบเลยแหละครับ นี่ ดอกเพิ่นก็ยังขาวๆอยู่ นี่ ครับผม เห็ดนางแหล่ครับ โอ้ ดอกงามๆแต่พี่น้องมั้งเนี่ย เห็ดนางแหล่พี่น้อง โอ้ดอกสวยๆเลยครับ ดอกตุ่มๆพี่น้องมั้งเนี่ย มันงามแต่ครับ ดอกนึงครับ นี่ สวยๆเลยครับ อ๋อนี่ดอกนึงครับ เห็ดนางแหล่ โอ้ยมันซุ่มดีมันก็เลยออกนะพี่น้องผม ใช่หรือเปล่าเนี่ย แมนแมนแมนครับ โอ้ย มึงเนี่ยดอกเพิ่น เขียวปื้อๆ อืม โอ้ โอ้ย งาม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 ครับ ดอกนึงครับ เห็ดหนาแรง ดอกก็สิประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าเพิ่นงาม สดอยู่ครับพี่น้องผม กับแป้งครับ ผลงานการหาเห็ดของบ่าวดินกับบ่าวโตเสาของวันที่สิบหกครับ มิ สิบหกพฤศจิกายนครับบางนี้เห็ดหนาแรงพี่น้องกำลังสิว่ามีทุน่าอะไร บางนี้พี่น้องเห็ดถ่านเห็ดนางแหล่ บางนี้ ของบ่าวโตครับ อ่านี่เห็ดถ่านตีนตำเห็ดถ่านเลือดครับ
โอ้ยต้มแซ่บเด้อครับพี่น้อง
เห็ดหนานี่เพิ่นจะแซ่บครับเพิ่นบ่อมน้ำน้ำมันนะครับได้รสชาติของเห็ดโดยตรงเลยครับพี่น้องครับ
ยามนี้แห้งแซ่บแห้ง
เนี่ย
อูมามิ
มามิ ถือว่าได้นะครับ บ่าวดินกับบ่าวโตกับสิพากันกลางแล้วครับพี่น้องครับ ครับผมบ่าวดินกับบ่าวโตกับสิพากันอวยกลับบ้านนะครับพี่น้อง ถือว่าได้เติบอยู่ครับคุณนะ
ครับ ได้บ่น้อยครับพี่น้อง
เห็ดหน้าเลี้ยงออกได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีครับพี่น้องครับ
ว้ายครับ แต่หน้าฝนก็จักสิได้ซ้ำนี่บ่ได้ <laughs> ว่าเสียง
ครับผม บ่าวดินขอบบุญขอบคุณเด้อครับใน เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอลครับพี่น้องทางลาวเอไอสร้างยิ่งที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ทางต่างแดนนะครับ
ครับ
ขอบุญขอบคุณที่เขามาเยี่ยมชมนะครับฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวโตอีสานบ้านเฮา บ่าวบอยแดนดินอีสานสามเอกอีสานผ้าเลาะครับมื้อนี้บ่าวดินกับบ่าวโตกับสิพากันอวยกลับแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ
ครั บ